เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม REANIMAL นะครับเป็นแบบเวอร์ชัน demo นะครับผมเป็นเกมที่ผมรู้สึกว่าเหมือนจะเป็นค่ายเดียวกับ ค่ายเดียวกับ Little Nightmare นะครับผมเนี่ยเนี่ยเนี่ย Tarsier Studio ใช่ปะเพื่อไม่เสียเวลาไปดูกันเลยไป เฮ้ยทุกคน มาแล้ว คืออะไรอ่ะเฮ้ย ตัวอะไรอะไรอ่ะคืออะไรวะทุกคน อันนี้เหมือนเราอยู่ในแอ่งน้ำไม่ใช่แอ่งน้ำเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนบ่อน้ำครับตอนนี้เหมือนเราอยู่ในบ่อน้ำครับทุกคน เฮ้ยมีหูด้วยอ่ะ เฮ้ย เปิดฉากมากับทะเลอันกว้างใหญ่นะครับ ตอนนี้ขยับอะไรยังไม่ได้โอเค เฮ้ยอะไรแดงๆวะทุกคนกระสือเหรอ กระสือ อ่าโอเค อาร์ ที อ๋อโอเค อ๋อนี่เราต้องคุมคุมดีๆฮะคุมดีๆ ภาพอ้าเกือบชนแล้วล่ะ เราต้องมาอย่างเงี้ยเหรอน่าจะเราเราจะต้องตามแสงไฟไปครับทุกคน ใช่ use L for steer อ๋อนี่โอเคเร่งเร่ง โอเคเร่งไปเร่งไปเอ้ยมาอย่างงี้มาอย่างงี้ กลุ้งกลิ้งกลุ้งกลิ้งเสียงเหมือนกระพวนควายเลยทุกคนนะ เอาละมาถึงตรงนี้ละเราขยับอะไรไม่ได้เป็น cutscene ครับทุกคนเป็น cutscene อะไรอ่ะทุกคน คนนี่ว่าทุกคนลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องเลย เฮ้ยเป็นนอนอะไรอยู่ข้างล่างเรา ขึ้นมานี่ หายไปไหนวะ หายไปไหนแล้ววะทุกคน เชี่ย ไปไหนอะ หายไปไหนแล้ว ขึ้นไปแล้วครับทุกคนเฮ้ย เด็กผู้หญิงเหรอ หรือเปล่าอ่ะ มองไม่ชัดอ่ะ แต่ภาพสวยเอาเรื่องเอ้ยอะไร เออเด็กเด็กผู้หญิงครับเสียงเด็กผู้หญิงเนี่ย เอ้า กูช่วยมึงนะกูช่วยมึงมึงทำอะไรกู กูช่วยมึงนะเออ อีนี่ไม่ไม่ ไม่สำนึกบุญคุณนะทุกคนนะ กูช่วยมึง เฮ้ยฉันคิดว่าเธอตายซะแล้ว มีบทพูดว่ะผมคิดว่าเกมไม่มีบทพูดนะเนี่ย อะไรอะตะเกียงว่ะ เดี๋ยว มึง เราอยู่ที่ไหนเนี่ย กูคุยคนเดียวปะเนี่ย ไม่รู้อะ เราคุยคนเดียวปะ <laughs> ทุกคน ฮะ ทำไมผมไม่ได้ยินเสียงนางเลยอะ ชิปหายละ อะไรวะน่ะ เฮ้ยแล้วซาวทำโคตรดี ทำดีไม่พอทุกคนดูฉากดิมีนกบินว่อนเต็มหมดเลย เชี่ย โอเคไปไปไป เร่งครับเร่งเครื่อง เต็มกำลัง ชนไม่ได้เดี๋ยวตายโอเค ค่อยๆฮะค่อยๆโอเคเลี้ยวอย่างนี้ โอเค ทางนี้อ่าจะชนจะชนไม่ได้จะชนไม่ได้ อยู่ทางไหนนั่นซ้ายซ้ายซ้ายนี่ อ่าเราต้องเข้าไปในนี้แน่เลยทุกคน เราจะเข้าไปในช่องแคบอะอะไรมันร่วงลงมา อ๋อเป็นแค่หินว่ะ โอเค ลูกกะลาว อ่า โอเคค่อยๆนะค่อยๆเราค่อยๆไปดีกว่านะทุกคน โอเค เอ่อ ก็ไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตมาดูตรงนี้ก่อนว่ามันมีอะไรหรือเปล่านะ แอบคุมยากอยู่นะทุกคนนะ เอ่อทางซ้ายไม่มีอะไร อันนี้ก็ไม่มีอะไรโอเคงั้นเราก็ต้องดิ่งตรงไปเรื่อย ว้ายเฮ้ย เชี่ยโหลดฉากเหรอ มีโหลดฉากว่ะทุกคนเมื่อกี้เนี่ย กูต้องไปไหนเนี่ย น่าต้องมาทางนี้ว่ะทุกคน เนี่ยเนี่ยเนี่ย เราวนกลับที่เดิมเปล่าวะ ไม่หรอก เฮ้ยทุกคนนั่นอะไรอ่ะนั่นอะไรอ่ะอ้าวอะไร อย่าไปโดนดีกว่าเนาะมันเหมือนทุ่นระเบิดเลยอ่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ชนไม่ได้ทุกคน ทุ่นระเบิดจริงๆด้วย โอเคอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อะไรอ่ะ อ๋อเราต้องไปต่อ เดี๋ยวทุกคน ทำไมมันสั่นน่ะ ทำไมผมรู้สึกว่าภาพมันจะไม่หกสิบเฟรมวะเออช่างมันเถอะ เออ why it interest ทำไมเรา ทำอะไรไม่ได้เลย คือเราเข้าไม่ได้เหรอ x y อ๋อเป็น y ครับตัว y อ๋อเมื่อกี้เดี๋ยวผมอ่านผิดแน่เลย y มันแปลว่าแบบหยิบของเก็บของเว้ยเอออ่ะเอาขึ้น ยกขึ้นก็ไม่มีอะไรเลยว่ะ ฮึบ มีไหม มีนะมีหนูเนี่ยมีหนูเนี่ยหวัดดีหนู เอาขึ้นอึ๊บ เอ๊ะยังไม่มีอะไรอ่ะทุกคน อันนี้เหรอมีไหม เปิดแม่งทุกอันอ่ะเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย วิ่งเลย อึ๊บ มีเหรอ อ๋อ ไม่มี เออ ก็น่าจะเป็นอันนี้แหละ คิดว่า หนูอีกแล้ว หนูมันวิ่งไปนู่นนะทุกคนน่ะ ไหนเรามาเปิดนี่ดิ อึ๊บ นั่นไง หนูมานี่เว้ย แปลว่าเราต้องเก็บ เก็บมาขึ้นมา เก็บขึ้นมา เออ นี่แหละกุญแจ ไปกัน ไอ้นาง หนู ไอ้ชื่ออะไรไม่รู้ เรายังไม่รู้จักชื่อเลย แต่แม่งวิ่งไวมาก ไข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  เรียบร้อยเข้าไปแล้วครับทุกคน เข้าไปแล้ว เย้ เข้ามากูมาเจอกับอะไรเนี่ย โอเค ลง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  ตามมาตามมา ไฟฉาย ไฟฉาย เออ ไม่ใช่ไฟฉายอะ ไฟแช็กเนี่ย ไปไปไปค่อยค่อยค่อยๆโอเค วิ่งไป วิ่งไป เอ้ยเอ้ย ติด ติดฉาก <laughs> ติดฉากเมื่อกี้ โอเค วิ่ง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  แล้วตรงนี้มีทางไป โอเค <coughs> ขออภัยเสียงฮะติดคอ ติดแต่เมื่อกี้ติดอ่ะ อุ้ย เฮียลมแรงจังอ่ะ โอเค โอเค เราต้อง เราต้อง ยังไงนะ วาย โอเค ปิดเรียบร้อยครับทุกคน ปิดเรียบร้อย แปลว่าเราต้องไปทางนี้ครับ โอเค Run for faster กูจะตายไง เดี๋ยวกูตาย อ๋อ มัน มันต้องวิ่งว่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปปิดนั้นก่อน วิ่งเลย กูวิ่งเลย กูสับ กูสับ เร็ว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 เฮ้ย นาง นางติดอะไรอ่ะ นางอ่ะ นางอ่ะ มา อึ๊บ อึ๊บ ช่วย เฮล เฮล เรา เราต้องช่วยนางเหรอ โอเค เออ ปิดแล้ว มาเร็ว เข้ามา <laughs> โดนใบพัดพัดเลย เมื่อกี้ โอเค ช่วยกัน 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 ช่วยกันหน่อย เดี๋ยวเข้า อึ๊บ อึ๊บ โอเค ลง โอ้ยเอฟเฟกต์น้ำโคตรดีเมื่อกี้เนี้ย อาร์ บี โอเค เพื่อใช้แสง แล้วนี่ย่อ เข้ามา เข้ามา ตามเรามา ตามเรามา เราจะพาเธอจ้าอะไร เสียงอะไร เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ มันมีเสียงอยู่ข้างหน้านี่แหละทุกคน โอเค แต่เราต้องขึ้น ข้างบนไม่รู้มีอะไรหรือเปล่า แต่ที่เรารู้คือ อุ้ย ไอ้เหี้ยอะไรอะ อะไรอะ ใคร มึงเป็นใคร มึงเป็นใคร มึงเป็นใครเนี่ย เออ เดี๋ยวนะ ทางนี้ไปได้ไหม ทางนี้ไปไม่ได้ครับ ไปไม่ได้ก็แปลก ใช่ ไปไม่ได้แหละ ไปไม่ได้อยู่แล้ว ไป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  เดี๋ยวเราไปดูซิ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ผมเห็นเหมือนมีทางขึ้นว่ะ เออ อ๋อ อ๋อ โอเค บูทมีพีทเอ้ย ส่วนใหญ่เกมนี้กด Y ว่ะ หรือผมยังไม่ได้ตั้งปุ่มก็ไม่รู้นะ โอเค อึ๊บ ยังไงวะ มันต้องยังไงอะ อ๋อ กด Y เหมือนกัน กด Y แล้วก็ลูกศรขึ้น โอเค ไฟฉาย ไม่อะ ไฟแช็กแหละ เออ นั่นแหละ มา โกโกโก ตามเรามา ตามเรามา เราจะพาเธอไปสู่อิสรภาพเอง อันนี้มันมีอะไรไม่รู้ เราไม่นั่นแล้วกันนะ เราขึ้นนี่ดีกว่านะ เพราะตรงเนี้ยผมคิดว่าน่าจะปลอดภัยนะ นะครับทุกคนครับ กระตุกอีกแล้ว อาจจะเพราะเป็นเกมใหม่ด้วยมั้งทุกคนเนาะ คิดว่านะ อาจจะเกี่ยวหรือเปล่าวะ ไม่เกี่ยวหรอก โอเค เปิดไฟฉาย go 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 มีอะไรไหม ทางซ้ายมีอะไรปะเนี่ย เฮ้ย ทางซ้ายดิ
You came back.
อ๋อ เฮ้ย เขากลับมา
I knew you would. You should leave.
ออกไปจากที่นี่ซะ
While you still can.
ในขณะที่เธอยังออกได้ <laughs> ผมแปลถูกเปล่าไม่รู้ มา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  อันนี้ก็ต้องกด ก็ไม่มีอะไรอยู่ดี อันนี้มีไหม อ๋อ มันมีกล่องให้เปิดตลอดทางเลยทุกคน เราก็ต้องเปิดเว้ย ผมว่าต้องมีอะไรสักอย่างกับไอ้ตัวเมื่อกี้เนี้ย โอเค โอเค ขึ้นตรงนี้ทางนั้นไปไม่ได้ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวหรือไปได้วะ เนี่ยมันมีประตูอยู่ทางซ้ายอะ เฮ้ย ไปได้จริงด้วย เออเนี่ยมันมีทางมา โอเค เราเข้ามาในนี้ก่อน ไม่รู้มันมีอะไรไหม ติด กูติด ขึ้นไป ขึ้นไป อันนี้ อันนี้มีสวิตช์ครับ ตรงนี้มีสวิตช์ มีสวิตช์ มีสวิตช์ เออ นี่ ไฟติดเรียบร้อย ไฟติดเป็นที่ อ่ะ กูติดด้วย เมื่อกี้เนี่ยกูติด ไม่ใช่ไฟติดหรอก แต่กูติด อ่ะ มันมีไฟอ่ะ มันมีไฟแล้วยังไงต่อ ไปไปไป พัดลมเปิดอยู่ด้วยอ่ะทุกคน อ๋อ อ่า กูทำไปทำไมอ่ะ กูเปิดทำไมวะ เนี่ย อันนี้มีทางลงอ่ะทุกคน ผมคิดว่ามันน่าจะมีประเด็นอะไรบางอย่าง เอาไปดิ เออ ไปไปไป มาทางนี้ นายจะไปไหน โอ้โห โอเค มามามา บูทเทอร์พีทบูทเทอร์พีท เออ นั่นแหละ มามามา มา อึ๊บ เออ นั่นแหละ เออ นั่นแหละ ดึงกูขึ้นไป เออ โอเค แล้วเราก็ไป ให้เราลงไปข้างในนี้เหรอ เอาลงไปกูก็ตายไง อะไรวะ เลยหยุดเลย อ่า โอเค แปลว่าอันนี้มานี่ปุ๊บ เราน่าจะต้องขึ้นไปบนนู้นครับทุกคน เราต้องขึ้นไปบนนู้นครับ อ่ะ ลองขึ้นไป โอเค ค้างไว้ก่อนนะ อ๋ออ๋อเราต้องไปช่วย เราต้องไปช่วยก่อน ได้ปะเนี่ย ได้ปะเนี่ย อ๋ออ๋อมันมี มันมีอันนี้ทุกคน ดัน เออ เนี่ย แค่นี้เห็นไหม ผ่านไปได้แบบสิวสิวฮะ สิวสิวเลยทุกคน โอเค เปิด go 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 เออ มันมีฉากแบบสลับไปสลับมาด้วยว่าเท่ดีว่ะเออ อันนี้มีกุญแจล็อกกูว่ามันต้องมีบางอย่างแหละ อันนี้ก็มีแต่ควันนะ น่าจะไม่มีใครอยู่นานเกินอ่ะ ควันออกมาเชียร์โอเค อันนี้ก็เปิดออกมา แล้วกูก็ไปอ้าวเชี่ย ไอ้เชี่ย คนเหรอ หรือหนังคนวะ กรีดลั่นเลยเมื่อกี้ เชี่ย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 ไอ้เชี่ยทุกคนมันเกิดอะไรขึ้นกับสถานที่แห่งนี้วะ โอเคเปิดได้ มามามาตามมาตามมา โอเคครับ ทุกคนออกมาข้างนอกละ ไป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 อันนี้ต้องกระโดดฮะ เออ นี่ ต้องกระโดด ไม่กระโดดเราอาจจะตายได้ ฟึบ โอเค อันนั้นไปไม่ได้ เราต้องมาทางนี้ โอเค มาทางนี้ตรงไหนเนี่ย อ่ะ อ๋อ อันนี้เตะ เออ แล้วมันก็ร่วงลงไป โอเค ค่อยๆค่อยๆโอเค อ่ะ ออกไงวะ อ๋อ โอเค มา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 แม่งเอ้ย กดผิดปุ่มเมื่อกี้ อันนี้ไม่มีละ อันนี้ไปไม่ได้ โอเค งั้นเราต้องมาทางนี้ กูย่อ กูคาน อ๋อ ต้อง มันต้องดึงก่อนนี่ว่ะ เออ เข้าไป เข้าไป โอเค เราเข้าตาม นั่นแหละ โอ้โห กูมาเจอกับสภาพอากาศที่มันไม่ค่อยดีเลยทุกคน <coughs> บรรยากาศอยากไอมาก <coughs> อะไรอ่ะ มันคนนี่หว่า โอเค เข้าไป อ๋อ ทุกอย่างต้องกด Y หมดเลยทุกคน เร็วตามเร็วเข้า ตามตามโอเค เปิด เปิด เปิดไฟแช็ก โอเค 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 Y เพื่อ เพื่อ เพื่อรอดไป โอเค โอเค เออ ว้าว กูตกไป กูน่าจะตายว่ะ โอเค โอเค ขึ้นไปฮะ ขึ้นไป ขึ้นไป เออ โอ้ยเหี้ยตัวอะไรอะยังใหญ่เลย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย มันกระโดดไงวะทุกคน เมื่อกี้เราไม่ได้ตายนะ มันเป็น cutscene เฉยๆว่าเราไม่ควรกระโดดลงไป เออ นั่นแหละ อืม แปลว่าไปทางขวาไม่ได้ ขวาร้ายซ้ายอัปปี เพราะฉะนั้นก็ซ้ายแหละทุกคน ไม่มีทางไหนหรอกที่มันจะทางดีอ่ะ เพราะมันมี เออ กูเผา กูเผา <laughs> กูเข้าพุ่มหญ้าไปแล้วเมื่อกี้ เฮ้ย อะไร เฮ้ย หมอบก่อน อะไรอ่ะ เสียงอะไรวะ มันมีเสียงคนว่ะ ทุกคนเมื่อกี้เนี่ย มันต้องมีคนน่ะ เสียงเคาะอะไร อ๋อไม่ใช่ อ๋อนี่ไงมีประตูทุกคน โอเค เข้า เข้าได้ มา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  โอ้ ไอ้เหี้ย กูต้องตามมาตามมาเนี่ยนะ อีอยู่ข้างในทุกคน อันนี้เรา เรารีบได้ เรารีดตัวเข้าไป กูออกดีกว่า คืออะไรอ่ะ ทุกคน ยิ่งน่ากลัว กูไม่เล่นแล้วได้ไหมอ่ะ ยี่ทุกคนน่ากลัวจริง ทุกคนผมบอกเลย ล็อกฮะ ล็อก ล็อก ก็ถูกแล้วมันต้องล็อกอะ มันเข้าตรงนี้ โอเค มันเข้าไปในนี้อะ มันคือตัวอะไรวะ ทุกคน อะไรอะ ทำไมจู่ไฟก็กระพริบ อ๋อ อันนี้เราเปิดได้ เปิด คือเรา เราเป็นคนดีว่างั้น เรากดชักโครกให้เขาเหรอ อืม นี่ก็ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร เฮ้ย เฮ้ย นี่เนี่ยทุกคน มันมีอันนี้อ่ะ เออ เนี่ย กูต้องเอามาทำอะไรอ่ะ อ๋อ โอเค ต้องเอามา อ่ะ กูต้องมาเป็นพนักงานทำความสะอาดให้พวกมึงด้วยเหรอเนี่ย เชี่ย อี อี อะไรก็ไม่รู้ทุกคน น่าเกลียด แหวะ แล้วเป็นไงต่อ คือกูก็ต้องออกอะเด็ถ้างั้นอะ มันไม่มีอะไรในนี้แล้วอะทุกคน โอเคออกออกก่อน กูไปเจออะไรอีกไหมอะโอเคไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มีโอเค ออกออกออก เฮ้เฮ้เฮ้ออกมาออกมา โอเคมีอะไรปะเนี่ยดูก่อนดูก่อน ผมขออนุญาตวิ่งสำรวจก่อนนะ อันนี้มันให้เราไปไหนไม่รู้เอ้ยเอ๊ะมันมีทางนี้มันมีทางนี้ โอ้ภาพดูเหมือนจะไม่หกสิบว่ะทุกคน นี่ไงผมว่าละ ว่ามันต้องใช้กุญแจนะ โอเคเข้ามาเข้ามา เออ แปลว่าข้างนอกน่าจะโหลดฉากเยอะครับเข้ามาข้างในมันก็หกสิบหกสิบหกสิบนะอ่ะ มันก็หกสิบ frame rate ปกตินะครับ โอเค อันนี้มันเป็นเหมือน เหมือนโรงรีดผ้าไม่ไม่ใช่โรงรีดผ้าเหมือนแบบที่ซักผ้าหรือที่ตากแห้งอะไรอย่างเงี้ย มีอันนี้ให้กูเก็บด้วยเนี่ย มันคืออะไรอ่ะ กูเก็บไว้ก่อนแล้วกันกูไม่รู้ว่าไปทำอะไร มีป่องด้วย นะขึ้นขึ้นขึ้น อ๋อขออภัยอุ้ยทุกคนเอ้ยมนุษย์หมาป่าเหรอ กูต้องสู้กับมนุษย์หมาป่าปะเนี่ยดูดิน่ะ เหมือนมนุษย์หมาป่าเลยแว็บแรกอะ ไม่เอาหรอกไม่หรอกทุกเว็บเป็นมนุษย์หมาป่าหมดเลย กูต้องเจออะไรปะเนี่ย เชื่อ อ่า โอเควางก่อน คืนนี้กูไปไหนอะ อ้าวอะไรอะ เออเอออะอะอะ อุ้ย เชี่ยอะไรอะไอ้เหี้ยทุกคนอะอย่าด้วยเอาเอาเอาติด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 ผิดผิดผิดทางผิดทาง กูแล้วกูก็กระโดดไงเออเนี่ยกูจุกเก่งไง ไปออกไปออกเออออกปิดไปเลยเออนั่นแหละ นั่นแหละแล้วกูก็ขึ้น คือให้กูทำอะไรเนี่ย คือเอาอันนี้กูคือกูเอามาทำอะไร อ๋อทุกคนอ๋อเอามาใส่ล้อเออดีแล้วที่เราเข้าไปก่อนอะ ไม่งั้นแล้วก็ชิบหายเลยล่ะ ไม่งั้นแล้วชิบหายตัวใหญ่ๆเลย แล้วเข้าไปก่อนไง หนึ่งเฮ้ยตกใจไปเลย ไม่ไม่ขึ้นขึ้นไปขึ้นสิ เออนั่นแหละวาย ไปช่วยกันเธอจะลงไปทำไมขึ้นมาเออมา กูต้องบังคับเองด้วย กูต้องบังคับเองไง เอออะเอออะขึ้นลงขึ้นลง ขึ้นลง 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 ขึ้น ลง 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 ขึ้น ลงขี้เกียจแล้วขี้เกียจขึ้นลงละไม่ไปไกลจังอะ เฮ้ย เฮ้ย กูเข้าไปไหนเนี่ย เฮ้ย อุ๊ย อือหือ โอเค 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 อืม ต้องมาทางนี้เหรอ ใช่ไหม อันนี้เหมือนมุดได้อะ มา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  เราบูทเธอขึ้น อึ๊บ มันแปลกตรงที่ว่า Little Nightmare คือมันจะบูทเราขึ้นเว้ย มันจะบูทมีพีท อันนี้กลายเป็นบูทเธอพีทนะฮะ โอเค เข้าไป เข้าไป โอเค เชี่ยแต่เมื่อกี้ยังตกใจไม่หาย เอ้า ไม่มันคือตัวอะไรก็ไม่รู้ทุกคน อะไรอีกอะ หรือว่าเราต้องตามวะ ตาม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  ยังไงเราก็ต้องตามครับ ขึ้นไปขึ้นไป ตามมาตามมา มันเข้าไปข้างในอ่ะทุกคนเนี่ย มันเข้าไปในตู้เนี้ย ขึ้นไปสิ เออ เนี่ยมันเข้าไปในตู้เนี้ย โอเค ช่วยกันหน่อย อึ๊บ เออ แล้วก็ลงไป นั่นแหละ มึงเชื่อกูไหมว่ากูจะมีประเด็นอ่ะ กูวิ่งเลยไอ้เหี้ย มีไหม เอ้ย โอ้โห กูหมอบก่อนเลยอ่ะ เชี่ย เชี่ย ตัวอะไรวะ ตัวอะไร ไปยัง มันอยู่ทางซ้ายหูแล้วเนี่ย เฮียไปแล้วไปแล้ว น่าจะไปแล้ว อันนี้เปิดไม่ได้ โอเค อืม อันนี้ถ้าตรงไปก็ไม่น่ามีอะไร โอเค แปลว่าเราต้องออกทางที่มันออกที่มันออกไป เออ นี่นี่หมอบหมอบ เอา เอา มันก้มปุ๊บกูวิ่งเลย ขึ้นเหรอ อ๋อ ทุกคนมันต้องมาทางนี้ อาจจะต้องวิ่งไปทางนี้ครับทุกคน โอเค โอเค ไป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  เออ นี่มันมีขบวนรถไฟอยู่ตรงนี้ด้วย ทุกคนคิดว่าดึงหรือดัน ผมว่าดัน แม่งดึงไงเหี้ย bye bye นะจ๊ะ bye bye โอ้อะเอ้า อะไรวะ ไม่เป็นงั้นน่ะ เฮ้ย เอ้า กูวิ่ง วิ่ง วิ่งอะเอ้า ไอ้เหี้ยสะดุด ไอ้สัตว์ อ่า อ่า อ่ะกูโดนไหมเนี่ย กูยังไม่โดนอ่ะ โอเค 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 ขึ้นไป ขึ้นเลย โอเค ได้แล้ว ทุกคนได้แล้ว กูวิ่งต่อดิ เอ้ย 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 อือ เอา จบแล้ว โอเค โหย ทุกคนก็เอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะ ก็สำหรับวันนี้ก็ เลมินอล เลมินอล หรืออะไรอีกอย่างหนึ่งก็ เนี่ยนะครับ ชื่อเกมว่า Reanimal นะครับผม Demo นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกัน เดี๋ยวเกมเต็มมาเมื่อไหร่ผมซื้อเล่นเมื่อนั้นไม่ต้องกลัวนะฮะ แต่อีกไม่นานเดี๋ยวผมจะลงคลิป Little Nightmare สอง เพราะผมซื้อมาละ เจอกันทุกคนสำหรับวันนี้ see you again วันไหนสักวันหนึ่งก็บ๊ายบายละ บ๊ายบาย ไปละ จุ๊บจุ๊บ